ชวบแฮปแฮป วันนี้บอกเลยนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า มีนางฟ้าเข้าบ้านนะครับสายซิ่งแล้วก็แต่งแบบเต็มคันนะเพื่อนๆนะ
ครับผม
บอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ ก่อนรับชมคลิปสถานที่ไหนจ๊ะน้องเอ็ก
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีไอพีหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบ ไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้เราอยู่น้องโดนะแล้วก็อยู่น้องเอ็กซ์นะครับผม
ครับผม ใช่
วันนี้เรามีอะไรมาอวด เอฟ ซี จ๊ะที่รัก
มีเป็น Honda Jazz พี่ปี สองพันห้า ออโต้ครับผม ต้องบอกว่าของแต่งนี่
ล้นนะ
ล้นครับพี่พี
ล้นจริงๆเลยนะฮะ
ใช่
มาเริ่มต้นกันเพื่อนๆนะครับเป็น Honda Jazz ปี สองพันห้า ออโต้นะจ๊ะ คันนี้มาเพราะล้อ สิบห้า นิ้ว ที สามสิบเจ็ดสวยๆนะ
ใช่พี่
แล้วก็มีกันชนหน้านะครับตัวดึงแต่งด้วยนะครับไฟหน้าหลังนี่เป็น Blue Night นะนะครับเวลาปิดเปิดก็มีกระพริบเป็นสีน้ำเงินสวยๆเลย สีสันนี่บอกเลยว่าหารอยให้เจอก่อนดีกว่า นะครับเงา แวบๆนะครับแล้วก็ไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับนะครับแต่งฟิตมาตัวนี้นะฮะ สวยๆเลยทีเดียวท่ออีกหนึ่งใบเพื่อนๆนี่ครับ แล้วก็ค้ำล่างอย่างแหลมเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยครับ แอล อี ดี อย่างสวยเลยนะ เงางามทุกกระเบียดนิ้วนะครับ รถสวยนะคันนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วเป็นแดงเดิมด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้กลับสีแต่อย่างใดนะครับ ดูฉากนี้ซะก่อน ขอซาวหน่อยน้องเอ็ก ซาวอะไรอ่ะ ไปดูภายในดีกว่า ขอดูภายในนะครับน้องโด แผงประตูที่สวยสะอาดนะเพื่อนๆนะครับก็มาอยู่อย่างดีอยู่นะ ก็มา ขอเสียงเลยครับผม โอ้โหเสียง นุ่มละมุนลิ้นเหลือเกินเพื่อนๆเบาะภายในนี่นะครับเบาะบายนะเห็นบอกว่าเป็นเวก้าเวก้าหรือเปล่าไม่รู้เป็นหลังแข็งด้วยนะครับแล้วก็เป็น
ครับผม
Kevlar ด้วยไม่รู้ถูกป่ะนะเพื่อนๆนะ พวงมาลัยเป็น เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็น แอร์แบ็กด้วยนะครับแล้วก็มีปรับเจ็ด speed นะที่พวงมาลัยด้วยนะครับแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ
ครับผม
มี Defi ให้หกตัวสามารถปรับแสงได้นะเพื่อนๆ
ถูกต้อง
กระจกทรง Spoon นะข้างบน
แหม
ออโต้สวยๆเลยไปไปดูฝั่งนู้นกันแผงประตูข้าง
เก๋ไก๋ครับผม
สวยสะอาดทุกบานนะ ดูซะก่อน นี่ฮะ Defi นะครับแล้วก็เป็น เอ บี เอส แล้วก็เป็นแอร์แบ็กคู่ด้วยไหมฮะ แล้วก็ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ
ครับผม
ฟอนต์ก็ยังสวยนะ เกียร์โต้เบาะบายเพื่อนๆแค่เบาะนี้ก็เท่าไหร่ก็ไปแล้วนะจ๊ะ
ครับพี่
มาดูสองแถวกัน แผงประตูที่สวยทุกบานเลยนะเห็นไหมฮะ นี่ครับจุดเด่นของคันนี้จ้ะเห็นไหมนี่
ใช่
เบาะหลังแข็งเพื่อนๆคุณนี่ก็น่าจะเป็นหมื่นนะ
ใครพี่
นะครับ
เก๋ไก่ครับผม
เก๋ไก่สไลเดอร์นะ นี่ครับเบาะหลังก็ยังโอเคมี X bar ให้ด้วยนะครับ
ใช่ ต้อง
แต่งมาทั้งคันเลยไปดูท้ายกันหน่อย สวยงาม พระรามแปดนะครับ เนี่ย X bar สวยๆนะครับ บอกก็ยังพับได้นะ เห็นเป็น X bar ก็ยังเป็นสองตอนนะ
ใช่ครับพี่
เห็นไหมครับ ก็ยังสามารถพับเอาของเก็บได้นะเพื่อนๆนะ
ได้พื้นที่ว่างเพิ่มครับผม
ได้พื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นด้วยนะจ๊ะ ขอดูห้องเครื่องหน่อย รถสวยจริงๆนะครับ มาดูห้องเครื่องพร้อมกันเพื่อนๆคานหน้าก็เดิมนะ สติกเกอร์แผ่นเพจก็ยังเดิมอยู่นะครับ เอ บี เอส ด้วยนะฮะ ซอกมุมเดิมนะ ถือว่าสะอาดอะนะครับ เนี่ยรถก็ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ เนี่ยฮะฝาเครื่องฝาเครื่องห้องเครื่องสวยเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีด้วยนะครับ
ครับผม
มาเดี๋ยวมันยนต์โฉมกัน โด้ดาวดิ่งของเรานะฮะ ดูซะก่อน อย่างเท่น้องเอ็ก มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า Honda Jazz นะครับ โอ้โหแผ่นกล้องแทบไม่ทัน ดูไฟเบรกซะก่อน นี่เป็นไง อย่างหล่อครับผม
กลางคืนนี่ผมว่าน่าจะ
อย่างเท่ฮะ
ใช่
นะครับ สวยนะ ถือว่าโหลดมาพองาม
ลองครับพี่
แล้วก็แต่งมาไม่ได้น่าเกลียด
ใช่ครับผม
แล้วก็เสียงไม่ได้ดังมากนะครับ
ใช่ครับพี่ ถูกต้อง
คือไม่ใช่ทรงขัดใจเพื่อนบ้านอะนะเสียงก็ไม่ได้ดังมากก็ถือว่ายังโอเคอยู่
มาได้ มาตรฐานมาตรฐาน
ยังโอเคอยู่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
แต่นี่มันท้องถนนนี่
จะถูกจะแพง
แดงไว้ก่อนนะจ๊ะ
ขอแดงไว้ก่อน อย่างเท่บอกเลยน้องเอกจ๋า
แต่คันนี้ไม่แพงครับพี่
เรามีสองคันนะเรามีสีขาวคันหนึ่งคันนั้นน่าจะเป็นปีสองพันหก
ครับพี่ อ่า
นะครับ แล้วก็เป็นไฟท้ายไม่ได้เชฟเหมือนกัน คันนี้เป็นสองพันห้า
ครับ
นี่เรามีสีขาวคันนี้แต่คันนี้ติดเดิมเลย
จาก
รถสะอาดเดิมๆเลยแล้วแต่ชอบแบบเดิมแบบแต่งก็ว่ากันมา
ถูกต้อง feel ไหน feel ไหนเลือกเอา
คันนี้เท่าไหร่ดีจ๊ะ
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับพี่
ตุ้ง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 โอ้โห สวยเนาะ
จริงครับพี่
ของแต่งนี่บอกว่าคุ้มค่า
ผมว่าล้นๆนะพี่
คุ้มราคาเลยนะฮะต้องรีบแล้วนะฮะ
ใช่
เอาไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับ
ไปครับผม
ช่วงนี้ก็มี เอฟ ซี ติดตามเราเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเรามากขึ้นด้วย
ขอบคุณจริงๆครับพี่
นะครับทำให้ช่องเราเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็ว
ถูกต้อง
นะครับ อย่าลืม ห้าหมื่นเมื่อไหร่มีแจกแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ครับผม จัดไปครับพี่
โอเคครับ มีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน้าเพจ Facebook ก็ผมชื่อพี่พีทราดู Channel ข้างในแฟนเพจ Facebook ก็ YouTube นะชื่อเดียวเลยพี่
โอเค
เข้าด้วย
อย่าลืมมาซื้อรถกันที่ร้านกันเยอะๆนะจ๊ะช่วงนี้ของแถมเพียบคันละเป็นหมื่นเลยนะ
ต้องครับ
ส่วนลดมากมายนะครับผมเอาไปเที่ยวสงกรานต์กัน
ใช่ใช่ จัดไปครับผม
วันนี้เราสองคนขอตัวแพะไปก่อน
ให้ให้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม